เป็นน้องเจลฮะ เอส วัน นักกีฬาในค่ายนะครับผม ความหวังของหมู่บ้านนะฮะ
ใช่
จะได้เฟรมไหมฮะ
มาดูกันว่าวันนี้น้องจะชนะบิงแฮมได้ไหม
ใช่ครับ ยังไม่มีใครชนะเลยเนาะ ยังไม่มีใครได้เฟรมเลยโอ้
ใช่ใช่ใช่
เปิดแดงร้อยแล้วครับผม เปิดแดงร้อยแล้วครับ
<laughs> เรียกว่าท้ารบกันเลยหรือเปล่า
โอ้โห เอ้ย ไม่เห็น อ๋อ เห็น เจ้าตัวยิ้มเลยครับ
<laughs>
เอาบางอยู่ครับผม
เอ้า
เอาร้อยแล้วครับผม
เอ้า ตื่นเต้นหรือเปล่าเจอผู้หญิง อุ้ย
ใช่ครับ
ใจอ่อนนะ
ใช่
อาจจะใจอ่อนก็ได้เจอน้อง
ใช่ครับ เอาละครับ
มาดูน้องเจล
น้องเจล
ออกคิวกันนะคะ ลูกนี้
เขาเบรกกันนะครับผม
เอาแล้ว
One.
ลูกนี้นี่ ถือว่าตั้งอยู่นะ
นั่งอยู่ครับ แต่ก็ลูกนี้ก็แรงไปนิดนะ
อืมอืม
หนาไปหน่อยนะ
น้องลูกนี้น้องต้องกระแทกขึ้นไปกิน
ต้องต้องต้องใช่ครับ
อ๋อ น้องเลือกกินหลุมกลางนะคะ
อือหือสวยครับลูกนี้
Eight.
ก็น้องเจลนี่ก็เป็นนักกีฬาในค่าย เอส วัน นะคะ เป็น
ใช่ครับ
น้องเล็ก น้องคนเล็ก
คนเล็กครับ ดูลูกนี้นะฮะ กินดำครับ โอ้โห
อ่า
หนาไปนิดเดียวครับ
นิดเดียวอาจจะเกรงเกรงบิงแฮมนิดนึง
เจลสระบุรี eight.
ตื่นเต้นนิดนึงฮะ
ค่ะ ก็เล่นกับมือระดับโลกอะนะ
ใช่ครับ
นี่มือโปรเลยนะ
แชมป์โลกปีสองพันสิบห้านะ
ใช่ ใครเล่นด้วยไม่เกรงนะ
ใช่ครับ
คุณเล่นด้วยคุณเกรงไหม
เก่งครับผม
<laughs>
อือหือ
One.
อืม
ยังไม่หมดนะฮะ มีก๊อกสองนะครับผม
อุ้ย
โอ้โห พอดีไหมเนี่ย
โอ้โห กินโอ้
Six.
เขา
โห พอดี
ในคอมเมนต์มีแต่มีมีแต่คนชมกรรมการนะครับ
พอดีใช้เลส อุ้ย กรรมการนี่น่าจับตามองมากเลยนะคะ
ใช่
เป็นสาวสวยของวงการกรรมการไทย
โอ้โห เกี่ยวครับ
STUART BINGHAM six.
อื้อหือ มีอุปสรรคนิดนึงนะฮะลูกนี้ ยากอยู่ครับ โอ้โห ทำได้ดีครับลูกนี้
One.
ได้ดีเลยนะครับลูกนี้ ขอแค่ลงครับ แค่ลงพอครับลูกนี้ โอ้โห บางไปนิดนึงครับ
เจลสระบุรีวัน
กองเชียร์ลุ้นกันใหญ่เลยนะฮะ ข้างหลัง เอามีรูไหมครับลูกนี้ ไม่พอ
อืม
อ้าวแรงไปหน่อยนะครับบิงแฮม
เหนียว เหนียวจัง
แรงไปหน่อยนะ
เอาแดงออกมาให้น้องเจลเล่น
ใช่ เอาครับ มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งอืม
วัน
ไม่ดีครับ
ค่ะ
โอ้ แรงไหม
ก็รายการนี้ก็ STUART BINGHAM ก็จะมาสามวันเลยนะ เอ่อ วันนี้วันศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ก็ใครใครที่ว่างหรือสะดวกก็สามารถเข้ามารับชมได้นะคะที่ เอส วัน Snooker Signature เอส
อืม
วัน Signature Snooker Club
เอ็ด
ค่ะ ที่พุทธมณฑลสายหนึ่ง
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีเร็วๆนี้นะคะ สิ้นปีนี้ที่สุขุมวิทห้าสิบ
อ๋อ สาขาสองใช่ไหมครับผม
สาขาสองค่ะ เอส
โอ้
เจลสระบุรี
วัน
ยอดครับ
ข้างสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนนะคะ
อืม
ก็ อ่า โต๊ะสนุก สิบห้า ตัวนะ แล้วก็โต๊ะพูลหกตัว
อืม เห็นโต๊ะสนุกบอกเป็นโต๊ะรัดสันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วสันแท้ด้วยนะคะ
รัดสันแท้นะครับผม
ก็ลูกค้าที่อยู่แถวนั้นก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้เลย ใครที่ไม่อยากขับรถไกลอยู่แถว่
ใช
สุขุมวิทก็ไปเยือนได้นะคะ
ลองโต๊ะรัดสันกันนะครับ ของแท้ระดับโลกนะครับ
อืม ค่ะ ตัวเกือบล้านนะ
เกือบล้านเลยเหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ห้าห้าแสนห้าแสนอัพนะ
อืม ครับ นี่ก็จะเป็นใส่เกมกันนะครับ ใส่เกมกัน ถือว่าได้ประโยชน์นะครับ น้องเจล ได้เล่นกับมือระดับโปรขนาดนี้นะครับ ปาดหน้าไซส์ยืดนิดๆนะฮะ ว้าว กันไปเขี่ยแดงใต้ชมพูออกมาอีก บิงแฮมได้ตบเลยครับตรงนี้
อื
ยังหนาอยู่ครับ เอาแล้วครับ
ม
มีรูไหม โอ้น่าน่าจะมีนะครับ
ถือว่าน้องโอ้ น้อง น้องเจลได้เข้าเบรกนะ
ใช่ครับ
บิงแฮมหลุดให้เจลเข้าเบรกหลายลูกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ โอ้สวยครับตั้งแล้วครับ
นี่แทงให้รู้จักนะคะ ผู้หญิงก็แทงเป็นนะ
ใช่ครับ สตันเดินหน้ามาคืบหนึ่งฮะ สกรูเหรอ อ๋อ สกรู
เลือกสุด
Seven.
สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านครับ
ทั้งเพจ เอส วัน
ลูกนี้
Signature Snooker Club แล้วก็เพจ
Snooker Society นะฮะ
Society ค่ะ
บางโอ้โหคีย์ช็อตครับผ้ม
อ้าว โถ่เอ ย ขี้ช็อตอุ้ย
เจล สระบุรี Seven.
เจ้าตัวนี่ก็กัดฟันแล้วนะคะโถเอ้ย
เกรงครับ เกรงครับธรรมดานะฮะ
เกรงนะคะเกรง
โอ้โห ลงไปนี่
ลงไปก็ได้กิน
ใช่ครับ อ้าวยังนะครับ
เอ้า บิงแฮมเกรงน้องเจลนะคะ
ว่าอิ่มครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
น่าจะเกรงเอาเหรอ
น่าจะอิ่มครับ
อ้าวเหรอ
กันไปก่อนครับลูกนี้ โอ้โห โอ้โห ตั้งเลยครับ
อ้าว
เมื่อกี้นะแทงเต็มใบก็ได้นะครับ
อืม น่าจะผิดหวังหรือเปล่า
One.
โอ้โห ลูกยืนอย่างนี้
น้ำหนักยังไง
โอ้โห แล้วมือระดับนี้
พอดีเป๊ะ ยังกระจับวางน้องชายหนูบอก <laughs> อืม
ใช่ครับ
เอ้า
ก็ออกกักนิดๆนะฮะลูกนี้
นิดนึงนะคะ นิดนึง ก็ยังไม่หมด สงสัยอยากอยู่กับน้องเจลนานๆ
ใช่ครับ กักแล้วครับลูกนี้
จบไหม
ฟอลโล่เด้งชิงได้อยู่ครับลูกนี้
โอ้โห
อ้า
คาล
STUART BINGHAM six.
วเอาแล้วครับ
ูเอาล่ะ น้องเจลมีโอกาสชนะนะคะ
มีโอกาสชนะแล้วครับ
เป็นคนแรกหรือเปล่าที่ชนะได้เฟรม
เป็นคนแรกหรือเปล่านะฮะ
บิงแฮม
อ้าว โอเค ได้อยู่ครับลูกนี้
อ่า อ่าอ่า pattern แล้วนะคะ
key shot นะครับ
เข้าเข้าซ้อมแล้วนะคะลูกนี้
key shot ลูกนี้ key shot ครับ
ลูกนี้ลงไปคือได้เฟรมแน่นอน
ทีนี้ลงไปก็คือ ไม่หมดก็เหลือน้อยครับลูกนี้
ต้องหมด
ใช่ต้องหมด
ระดับน้องซ้อมทุกวันนี่ น้องค่อนข้างที่จะ
ขยันมากขยันมากเลยนะครับ
แม่นยำ
โอ้โห สวยงามครับ
สวยงามค่ะ
สิบสี่ สิบเจ็ด ลูกขาดนะครับลูกนี้ ครับ ลูกขาดครับ สวยงามครับ
ได้
Nine.
ได้เฟรมบิงแฮมนะฮะ
คนแรกเลยนะคะที่ได้เฟรมของ
โอ้โหคนแรก ใช่ครับ
บิงแฮม
คนแรกเลยนะครับ สุดยอดครับ โอ้โห
Fourteen.
สวยงามนะครับ เอฟ ซี ใบพัดครับผม
ขอบคุณครับ จำเสียงได้ด้วย สวัสดีพี่เอ็กซ์นะคะ เขาบอกว่าคนภาคคนภาคสองคน
อ้าว
เจลสระบุรี
นี้ดาราไหม เอาแล้ว
โอ้โห และนี่คือน้องเจเอฟวันเย้
ยอดนะครับผม
คนแรกที่เอาชนะ
เอฟวันนะคะเป็นคนที่ห้า
สจวตบิงแฮมไปได้